โยมมันจะรีดขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยนะแต่โยมของมันเยอะถ้ารับประทานถ้ามีปัญหาเรื่องวัณโรคหรือมะเร็งปอดเนี่ยนะเอานี่แหละถ้าเมล็ดลูกแว้ง นะ วัณโรคอะ โรคแห้งโรคเปียกที่ไอกลางคืนอะไอตลอดอะ ชะงักนักเลยอันนี้ที่ตามที่หลวงปู่ก็ใช้มาบูรณาการนะอาตมาก็แค่พูดจากที่หลวงปู่สอนมาอาตมาก็ชุบมือเปิบมาแล้วก็มาพูดให้โยมฟัง
ได้ปะ
นะ มีคำถามอะไรไหม ถ้าไม่มีคำถามหมายความว่าโยมเก่งแล้วขอบคุณมาก
QR นี้ใช่ไหม
อันบนอันบนอย่าอันบน
ส่วนเนื้อของมันก็ถ้าเป็นโรคผิวหนังทั่วไปก็สามารถ ถ้าสมมติว่าเอา จะรักษาโรคผิวหนังทั่วไปก็ให้เติมน้ำมันเนี่ยอีก1 ลิตรน้ำมันงาก็ได้เพราะเรารักษาโรคผิวหนังเราไม่ได้พาไปทำอย่างอื่นเข้าใจนะถ้าจะรักษาโรคผิวหนังให้ไปเติมน้ำมันอีก1 ลิตร นะแล้วก็หุงสักพักหนึ่งในกรณีพาไปรักษาโรคผิวหนัง แต่ถ้าจะรักษาโรคกระษัยเนี่ยก็ต้องทำตามที่ยกด็อกเตอร์เขาทำไว้เพราะนั้นสแกน QR code ก็คุยกับด็อกเตอร์เอา มีคำถามถ้าไม่มีคำถามก็มีคำตอบ จากโยม
ครับ กี่ประมาณกี่คนเนี่ย อ่ะ
ด็อกเตอร์เขาให้ยังไงอะด็อกเตอร์ก็คุยกันไปนั่น
สแกนได้แค่อันเดียวนะ
อันเดียว
สแกน
อันเดียวนะ
จ้ะอ่ะ
ก็เลือกเอานะ
จ้ะ
เลือกเอานะ
อ๋อเป็นคู่จ้ะ
ขอเป็นครู
เป็นคู่เลยครับคู่
50 คนกี่คนอ่ะเดี๋ยวนะกูทำไม่เท่าไหร่ด็อกเตอร์
ได้แค่50ครับ
50 คนเดี๋ยวด็อกเตอร์ประสานงานเอง
ต้องสแกน QR code ก่อนนะครับ
สแกน QR code ก่อน ใจเย็นๆนะจ๊ะ เอาใจเย็นๆใจเย็นๆ
คือเป็นตำรับที่ผมกับพระอาจารย์ไปกวนกันที่วัดคีรีนะฮะ ที่สมบูรณ์นะครับ เสร็จสมบูรณ์เสร็จกวนเสร็จอันนี้แค่จะเห็นว่าเราไม่ถึงชั่วโมงแต่อันนี้3 ชั่วโมงกว่าครับที่กวนมาก็แล้วก็ ผมก็แยกให้มันกองเป็นน้ำมันออกมาเป็นส่วนของน้ำมันแล้วก็เป็นส่วนของครีมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ฮะมีแค่50 ชุดนะฮะ
มีเบอร์ป่ะด็อกเตอร์ถ้าไม่
อาจารย์ไปยืนด้านในหน่อยครับกองแดดครับ
ฝากเบอร์ถ้ามีปัญหาโยมโทรถามด็อกเตอร์ได้นะหรือโทรไปที่อาตมาก็ได้
เห็นเลย
มันเป็นบูธของสภาการแพทย์แผนไทยฮะผมไม่ได้ใส่เบอร์โทรไว้ฮะผมมาทำในนามกิจกรรมของสภาการแพทย์แผนไทยฮะไม่ใช่ในนามส่วนตัวฮะ
เป็นการเผยแผ่องค์ความรู้แบบ
ครับ
ให้เขาต่อคิวหลบเลยก็ได้ครับแล้วก็หรือจะสแกนตรงไหนก็ได้มันมองไม่เห็นหมดเลยเนาะมันบังหมดเลย
โบราณที่เขาทำแบบนี้ เพื่อให้ชาวบ้านได้รับทราบ
ครับเดี๋ยวจะบังฮะยังอันนี้ครบอยู่แล้วฮะที่มีอยู่เนี่ยฮะได้ทุกคนอยู่แล้วล่ะครับ ครับแยกนิดนึงครับเพราะเราถ่ายทำอยู่ครับ ก็อ่ะอาจารย์ปังไปดูให้เขาสแกนเลยจ้ะ
ไป สแกนด้านนอกนู่นเลย
สแกนตรงไหนก็ได้ครับ
นก อาจารย์ปัง
ตรงนั้นก็ได้ครับ
สแกนแล้วมาขึ้นมาให้ดูเลย
สแกนทางฝั่งนี้ก็โทษครับ
คือ QR code นี้เป็น
สแกนฝั่งนี้ก็ได้ครับ
QR code ของ
เดินมาสแกนฝั่งนี้เลยครับ
อนุสมาชิกสัมพันธ์สภาการแพทย์แผนไทยนะครับ
อย่าตัดหน้ากล้องครับเดินไปข้างหลังครับ
ครับอย่าตัดหน้ากล้องนะฮะ
นู่นเลยครับ
อาจารย์ไปคุมเลยคนไหนสแกนแล้วจะได้แจกจ่ายเลยจ้ะ
นี่เลยครับเดินอ้อมหลังกล้องมาเลยครับเดี๋ยวผมแจกให้
ครับ มารับจากอาจารย์หลักทองนะฮะ
เดินอ้อมหลังกล้องครับเดินอ้อมหลังกล้องมาครับ
เอางั้นก็ได้ ทางนี้หลบนิดนึงฮะทางนี้หลบครับ
ตรงนู้นเลยครับเดินไปสแกนทางนู้นครับ
พี่สแกนข้างนอกเลยพี่
ออกนอกเลยออกนอกเลยจ้ะ
สแกนนอกเลยพี่ไม่มันจะไม่วุ่น
เข้าแล้ว สแกนแล้วเครื่องมาให้ดูด้วยครับ
ใช่ครับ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 
กดรับเป็นเพื่อนเลยครับกดเพิ่มเลยครับ
บอลบอลบอล
ครับ
หลบ
ไหนครับ เห็นยัง โอเคครับ
อย่าลืมนะครับ เรามาเผยแผ่องค์ความรู้นะคะเรา มาแจกแจงทำความเข้าใจเรื่องการใช้ยา ควรได้รับคำแนะนำอย่างถูกต้องก่อนที่จะนำเอาไปใช้นะจ๊ะอย่าไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้า เพราะว่ายาทุกตัวที่เราอธิบายก็สามารถแก้กองลมและก็ทำลายกองลมได้ด้วยเพราะฉะนั้นมีทั้งคุณและโทษแค่มาเปิด
ยังครับ
ประเด็นการใช้ยาอย่างถูกต้องว่ามันเป็น
ครับ
ต่อคิวด้วยครับ1 ต่อ 1ครับ1 ต่อ 1ครับเข้ามาทีละคนครับจะได้ไม่นี่ครับ
ครับ
ต่อคิวครับต่อคิวเลยครับ
ทางนู้นเลยครับ ไปครับ
บอลจัดแถวหน่อยบอลจัดแถวหน่อย นุกเป็นเหรอวะ
ครับ ขอดูเพิ่มเลยครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แล้วมันมั่วหมดเลย
ดังๆเลยด็อกเตอร์เดี๋ยว
ผมต้องเบาพระอาจารย์เพราะว่าเราควบคุมว่าคนที่ยืนดูอยู่เนี่ยต้องพอ ถ้าเสียงดังมากปุ๊บเดี๋ยวหมาเดี๋ยวน้องเยอะทีนี้จะไม่พอแล้ว <laughs> ครับ
ไปสแกนทางนู้นครับมันไม่ใช่ครับทางนู้นครับ
ต่อเป็นแถวครับเป็นแถว